เบี้ยริมเนี่ยมันดีจริงๆ ไปครับ ปกติ ผู้เล่นหลายคนไม่ไม่ค่อยแบบรู้วิธีรับมือเบี้ยริมนะท่านผู้ชม ก็คือเหมือนกับแผนที่ตั้งไว้ก็โอ้แม่งต้องเปลี่ยนใหม่ว่าเฮ้ยแม่งโดนเบี้ยริมว่ะ ปกติเล่นกันก็จะเป็นอะไร ม้าเทียมม้าโยงขวาใช่ไหมส่วนใหญ่ อ่าประมาณนี้ ม้าซ้ายนานๆเจอที เรือมเหสวนเนี่ยเจอยากมากนะครับ ประมาณนั้น ใช่ ผมเคยเจอคนที่เล่นเรือมเหสวนเก่งๆด้วยนะโหแม่งโคตรโหดร้าย คือเขาจะเจาะรูอย่างเดียวอะเจาะรูอะเจาะรูอย่างเดียวเลยอะ เอาโคนนำครับโคนนำ ดันครับ โอ้โหพี่มัมเลยเว้ย โอ้กินครับกินครับ อ๋อพี่ไม่กินเหรอ อืม อ่ะกินก่อนก็ได้ครับ กินตัวนี้ ไปยึดพื้นที่ยึดครอง ครองตัวนั้นชับชับชับ กินอ่าโอเคดันปิดเลยดีไหมยังครับ ผมมา วนม้าหน่อยดีกว่าไหม วนมานิดหนึ่งวนมาครับ ดันขึ้นไปกินชับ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  มาครับอ่ะมาครับวนครับวนมา วนไปเรื่อยๆ อืม โคนมา ไปครับดันกินโคน อ้าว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 ไปกินเบี้ยเราเว้ย ชึดชึดชึด อ่ะไปป้องกันนะครับเดี๋ยวเบี้ยหาย อืม ดันขึ้นไปตรงๆ ทำอะไรวะ อ้อมครับ จีนเข้าไป เอางี้ต้องรีบต้องแทงเลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมกินเม็ดเอ้ยกินเม็ดดีป่ะ ไม่ดีว่ะ แทงเนี่ยเขาเอามาไปป้องกันได้โอเคอะแทงก็แทงว่ะ ใช่เขาเอามาไปป้องกันได้ อืมอ่ะมากระเถิบนิดนึง ไปครับเรือจ่อไว้ จ่อไว้ก่อน อ่าโดดต่อมาเหรอ ไม่ต่อครับผม โดดมาตัวนี้ เอาล่ะ ต่อมา กินนี่ครับเราได้เปรียบนี่หว่า เรายังกินเบี้ยไม่ได้นะท่านผู้ชม กินเบี้ยไม่ได้ กินเบี้ยโดนเรือกด อืม อ่ะมาผูกเบี้ยตัวนี้ไว้ก่อน โอ้โหเอาว่ะแม่งเปรี้ยวนี่ว่ะ อ่ะมาครับจ่อไว้ กินชืบไม่ดี มาครับ โอ้ ไม่กินเว้ย อ่ะอ้อมแล้วนะถ้าไม่กินอ่ะพี่อ้อมมันนะ ตายแน่ไอเม็ด ไอเม็ดตายแน่ตายแน่ไอเม็ด คุณต้องรีบหนีนะครับ มาเม็ดตายครับผมลุกเข้าไป กินแล้ว เตรียมลุกกินเรือท่านผู้ชม ตายแล้วม้าหายอีกโอ้โหแม่งยังมีวิธีป้องกันเหรอฮะ ป้องกันไม่ได้ผมจะกินเรือ เรือหนีก็คือหงายครับหงายกินม้า โอ้โห เอาวะเฮ้ยแม่งได้ว่ะ ใจแม่งได้เว้ยเฮ้ย กินดีครับรออะไรล่ะ ไปครับเรือพี่ลำหนึ่ง เขาเอาม้ากินเนี่ยผมเอาเรือลุกนะครับแล้วเขาก็จะเสียม้า อืมกินเว้ยอ่ะลุกแม่งเลยครับลุกแบบเปรี้ยวๆ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยแทงตายไหมเนี่ย แทงชึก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินเบี้ยหน่อย ถ้าเขาทิปเบี้ยลงมาก็หายแล้วผมเอาเม็ดแทงขุนตายนะ กินครับกินครับ หนีครับหนีครับ เอาลูกอีกทีครับลูกอีกที เราต้องโดนแล้วละมังน้องโคนจ๋า น้องโคนอาจจะตายได้นะน้องโคน นี่ถูกตอนเนาะ เขาก็ต้องหนีขึ้นไปข้างบนนะท่านผู้ชม อืม กิน เบี้ยไปก่อนดีไหม ไม่ดีว่ะ อ่ะผมลุกลุกตัดจังหวะไปก่อนหนึ่งทีครับเบี้ยเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเขาเริ่มมากดเม็ดผม เม็ดผมยิ่งกำลังอ่อนแออยู่ด้วย ไปครับ นิ่นไงแม่งกดจริงด้วยดีแล้วหลบก่อน คราวนี้ก็โดนแน่ ป้องกันละเจ๊ มาครับมาครับ มาเขาโดดลำบากนะครับ อืม สักหน่อยไหมท่านผู้ชมสักหน่อย สักหน่อยแทงแม่งเลยครับผม <laughs> แทงเลยดีกว่า อ้อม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  ซุ่มเสียงซุ่มเสียง มาครับมาครับ ไปทางด้านนี้ครับ อืมเอาว่ะเฮ้ยกินเหรอ กินไว้เฮ้ย ไปครับกดดัน ให้เรือเขาขยับไม่ได้เดี๋ยวล่ะท่านผู้ชม ไปอ้อมนะอ้อม <laughs> ทำอะไรทำอะไรมาปงเปิดอะไร ปงมาเปิด เปิดคุณนะ โอ้ไม่ทันว่ะแม่งเปิดหลายที เย่เรเขาจะเปิดเราว่ะ ยอมเสียเบี้ยก็ได้ครับ เปิ่มเปิ่มยอมเสียเบี้ยไป <laughs> อืม เอาล่ะแล้วพี่จะทำไงอ่ะพี่จะกินเหรอ กินไม่ได้ไหมอ่ะ โคนพี่ก็จะหายมาก็จะต้องป้องกัน ตามหลักก็ต้องกินเบี้ยนะครับ อืมป้องกันตามนั้น แทงเลย กินเลยครับ เฮ้ยดีไหม กินไปเลยก็ได้นะเรือแม่งรำคาญ แทงมาครับ หนีไปไหนหนีไปไหน อ่ากดเข้าไป ขึ้นไปครับ หนึ่งตาหนึ่งตา ชักลงมาชักลงมา ยังใจไม่ถึงครับยังใจไม่ถึง อ้าวชิบหายเลย แย่แล้ว หนีครับหนีครับ หงายครับ ดานขึ้นไป ดานเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องดันตัวนี้ก่อน ดานเข้าไปอย่างนี้ดันได้แล้ว อืมแทงโคน หนีไว้อะแทงโคนฉันจะแทงโคนสักอย่าง ลุกหนึ่งทีลุกหนึ่งทีลุกหนึ่งที โคนหายครับโคนหาย โคนหายแล้วโคนกินแม่งเลยครับ ถ้าเขากินเบี้ยม้าหายตามนะครับ <laughs> หมด เบี้ยม้าหายมึงตายตาย ไม่ให้กินงกงก ไปครับไปครับอ้อม ไปครับ ไปครับหนีครับ ปีนครับปีนครับ ไปครับ ลุกหนึ่งทีครับค่อยๆขยับไป ดันขึ้นไป หงายเข้าไปครับ อืมอ้อมครับ เบียร์ไปครับ ลูกหนึ่งที ไปครับ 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 ลีลานิดนึงนิดลา อ่ากินไปเลยขอบคุณครับ